หลังจากที่ปลดล็อกจอแล้ว จะใช้งานหลักๆได้เป็นแผนที่นะครับ Google Map ใช้งานด้วยเสียงได้ ไปได้มองว่ามุงว่าน
กำลังเดินทางไปยังเดือมองงามวงวาน
YouTube ก็เข้าได้เลย มือถือไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้นะครับ ปิดได้เลย มันจะคัสตอมแอปได้